เป็นนักรีวิวมาจะ สอง ปี นี่คือเมนูของทอดจานโปรดที่ชอบตั้งแต่เด็กยันโต คิดว่าทุกคนน่าจะมีเมนูประจำตัวอยู่แล้ว แต่สำหรับเจขออะไรที่มันทำง่ายและอร่อยก็พอ มาเดี๋ยวพาไปดู มันจะอยู่ตรงโซนตู้แช่ ที่มีป้ายแบบนี้และเขียนว่านักเก็ตเว้ย นี่นี่อันนี้เลยทุกคน ชิคเก้นริงและนักเก็ตง่ายๆเลย ใครที่เป็นของทอด lover ก็คือต้องจัด ทอดกินร้อนๆจิ้มคู่กับซอสโคตรอร่อย จะบอกว่าสายของทอด lover ห้ามพลาด ยิ่งเดือนนี้ ซี พี เขาฉลองเดือนไก่ทอดเว้ย คือเขาจัดโปรพิเศษทั้งชิคเก้นริงและนักเก็ตซีรีส์ลดราคาจัดหนักอย่างพวกแพ็คไซส์เล็กจาก เจ็ดสิบเก้าเหลือแค่ หกสิบเก้า บาท มีทั้ง ซี พี นักเก็ตไก่คลาสสิก ชิคเก้นริง นักเก็ต stick ไก่ผสมข้าวโพด นักเก็ตไก่ spicy นักเก็ตไก่ double cheese
แล้วก็นักเก็ตไก่มินิ
และถ้าเป็นนักเก็ตแพ็คใหญ่หนึ่งโล จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือถ้าชิคเก้นริงหนึ่งโลก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท สุดท้าย ซี พี ไก่กรอบ แปดร้อย กรัมจะเหลือเพียง สองร้อยเก้า บาท เจว่าคุ้มกว่าซื้อช่วงปกติเยอะ บอกเลยว่าเป็นของกินที่ต้องมีติดบ้าน จะทอดเอาไว้กินเล่นหรือว่าจิ้มคู่ซอสก็อร่อย ถ้าเป็นสูตรเจคือทอดร้อนๆ แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศลงไปฉ่ำๆ มาฮะเดี๋ยวเจกินให้ดู เริ่มจากชิคเก้นริงก่อนเลยคำแรก สัมผัสได้ถึงความกรอบ ด้านในเขาจะมีหัวหอมใหญ่ใส่มาด้วย ให้รสชาติที่ละมุน กินพร้อมซอสมะเขือคือเข้ากันดีมากอะไหนมาลองนักเก็ตบ้าง นี่แหละนักเก็ตที่ถูกต้อง คือต้องร้อนผิวด้านนอกต้องกรอบ ส่วนเนื้อด้านในต้องแน่น พูดง่ายๆก็คือกรอบนอกนุ่มในแบบเต็มคำนั่นแหละ เซตนี้เลยที่เจกินประจำ เป็นเมนูของทอดที่แนะนำว่าต้องซื้อตุนติดบ้านไว้ ถูกใจทุกวัยแน่นอน เพราะงั้นรีบตามไปซื้อก่อนของหมดที่โลตัสทุกสาขาเลย